ก็สวัสดีครับเพื่อนๆของช่องท่องเที่ยวทั่วไทยพาเที่ยว มาผิดวันผิดเวลา นึกว่าจะมีฟ้าครึ้มฝนครึ้ม ก็ มาก็ได้บรรยากาศอย่างนี้เลยแหละครับ ถ้ามีฝนตกตรงนี้จะมีเมฆลอยสวยมาก ก็อย่าง ก็เห็นหน้าผาชันหลายที่ทางโน้นก็ใช่นะ อันนี้ก็คือผาสุดแผ่นดินนะครับ ทางนั้นก็ทำ ให้คน ไป ชมวิวเช็คอินถ่ายรูปลมตรงนี้ เย็นดีมาก ก็หลงทิศหลงทางกลับกลายเป็นว่าอันนี้ก็ ตอนนี้หันหน้าใส่ทางทิศตะวันตกตรงนี้จะชมพระอาทิตย์ตกครับ ก็อย่างอุทยานแห่งชาติไทรทองก็ ชมพระอาทิตย์ตกเหมือนกัน ก็เลยกลายเป็นว่า อันไหนเป็นทางทิศตะวันออกมันออกที่แรกผมว่านึกว่ามันอยู่สลับกัน มีลมดีมากครับลมก็โชกลมเย็นเนี่ย หน้าหนาวก็คงจะ สุดโบยครับ ทางโน้นก็มีเส้นทางศึกษาธรรมชาติผาก่อรักนะครับ ผาซับลังกา แต่มันแดด ระยะทาง2 กิโลนี่ผมก็คงไม่เดินนะครับ เขาตีไว้ข้าว2 กิโล เป็น1 ชั่วโมงผมไม่เดิน ก็เคยเดินแล้วครับวันนั้น มันแดดครับก็ไม่เท่าไหร่เดี๋ยวจะไปดู ไฮไลท์ของจุดนี้ก็ดอกกระเจียวล่ะครับหน้านี้ ถ้ามีแค่ผาสุดแผ่นดินคนก็คงไม่เข้ามาดูครับ อันนี้ให้ชม สำหรับคนที่ไม่เคยเห็นไม่เคยมาไม่ได้มาสัมผัสก็ดูครับ ก็ เป็นรูปร่างลักษณะก้อนหินหน้าผา เชิงเขา ชัน ครับ อันนี้ก็น่าจะเป็นไฮไลท์ สำหรับ มาเช็ค อินถ่ายรูปอันนี้มอง ก็คล้ายๆผาหำหดครับแต่ไม่ใช่ ที่คนมาถ่ายรูปเยอะๆขวาผาสุดแผ่นดินคือตรงนี้ ผาสุดแผ่นดินอันนี้คือโลโก้แล้วนะครับ เมื่อวานมีฝนตกนะครับน้ำยังขังอยู่เลย ชุดใหม่ขึ้นมาแล้ว ปับ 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 ต้นไม้แคระ ผาสุดแผ่นดินตำนานสุดถิ่นอีสานที่สุด ชัยภูมิ ผมก็คงจะเดินลัดลงไปทางทุ่งดอกกระเจียวเลยครับ เดี๋ยวผมจะเดินลัดออกไปทางทุ่งกระเจียวเลยครับ เพราะว่าเส้นทางนี้มันเดินตัดออกไปได้เลย นี่เป็นเส้นทางที่จะเดินใส่ทุ่งดอกกระเจียวเลยนะครับ 350 เมตร ก็ต้นไม้เขาก็ทำไว้สวยงามดีครับเส้นทางเดิน เดี๋ยวเจอกันที่ทุ่งดอกกระเจียวครับ